สองอาหลานเตรียมความพร้อม เอ้า จะไปไหนกัน อ่ะขึ้นแล้ว ไปเอายางใส่รถ มาขึ้นข้างหลังกับพี่พรนี่ลูกเนี่ย ขึ้นได้ไหม พี่พรจับน้องหน่อย เข้าไปข้างหน้าเลย ขยับเข้าไป เออเหยียบได้เลยนั่นน่ะ จับด้วย จับด้วย ไป รอหน่อย นี่นะแล้วก็ ไปสวนยางกัน ให้ไปกับป้าหมิวก็ไม่ไปนะ ไปกับน้องป้าพิงไม่ไป รอไปพร้อมเบ๊ะ เลี้ยวเลยเลี้ยวเลยว่าง ไปเลย <laughs> เราจะไปช่วยเบ๊ะเก็บยาง แล้วก็ไปนั่งรถไถนั่นแหละ นั่งรถไถเล่นนะทุกคน <laughs> ไปเก็บยางไหม <laughs> ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว ก็ไม่บอกให้พ่อจอด นี่ ยายอุ่น กับปู่บัตรนะทุกคน นี่ มันจะอยู่ใกล้ๆเรา เฝ้ามองลูกหลานกรีดยาง หนูจะมาเป็นคนกละขับเหรอ เมน หนูจะมาเป็นคนขับรถเหรอ <laughs> หรือมาเป็นคน มานั่งรถ
เป็นคนมานั่งรถ
โอเค มาให้กำลังใจเนาะ เดี๋ยวเตรียมความพร้อม <laughs> โอ้ย
ขึ้นได้ไหมลุ้นกัน
ได้ <laughs> จับนะเมน
ไปไง
ลงสั้นละเออ ไปแล้ว
นี่ค่ะพวกเรา
อ้าวทำอะไร โอ๊ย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 อย่าไปทำ มิน โอ๊ยอย่าขยุกเข้าไปเลยมา โอ๊ยไปไหนแล้วมันเป็นมือกล้องให้เบี้ยซะแล้ว โอ๊ย
ดูเวลาก่อน
อย่าทำอย่าทำอย่าทำอย่าไปพูดใจ
10 9 8 6 5
เบิ้ง <laughs> โอ้ยนึกว่าไปไหนมาเป็นมือกล้องให้เบะซะแล้ว โอ้ย ตกใจหมดเลย
นึกว่าอะไร
ก็ ตกใจหนูจะทำหัวทิ่มหัวคว่ำของเบ๊ะไง เอ้ย ไปขึ้นรถไถแล้วลูกไป ขึ้นรถไถขึ้นรถไถ
เขาจะกลับแล้วเหรอ
ฮะ
เขาจะกลับแล้วเหรอ
ก็ไม่กลับเราเก็บยางให้หมดนี่แหละลูก ไปข้างหน้าแล้วลูกไปน้ำยางจะได้ไม่โดน ขึ้นข้างหน้าเลย ขึ้นข้างหน้าแล้วลูก ถ้าเราขึ้นข้างหลังมันจะโดนน้ำยาง มีกลิ่นเหม็นโอ้ก้อนใหญ่มากเลย ก้อนใหญ่มาก ดูสามก้อนเต็มเลยมิน ดู สามก้อนเต็มเลย ดู ลูกใหญ่มาก มาดูนะ เนี่ย เขาก็เสียงรถไปเก็บยางกันแล้ว สี่ก้อนเต็มคู่เลย
ไหนขอดูหน่อย ไหนขอดูหน่อย
ยังไง ดู สี่ก้อนเต็มเลย ทำไม
ไม่ไหว
ไม่ไหว ไม่ไหวมันใหญ่เหรอ โอ้โห
ไปแล้วหัวนู้นน่ะ
โอ้ยนี่นะทุกคน แต่มันก็ไม่ใหญ่ทุกต้นนะ ก้อนยางเนี่ยมันก็จะเป็นบางต้นที่มันออกเยอะน้อย นี่ ใหญ่มากเลยมินจะโอ้โห
แล้วมันก็จะมีลูกมันด้วย
กุมขมับเลยโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ
ลูกมันคือตัว